ตรงจับเชียว
โอ้โหสุดยอดครับสวยงามครับ ลามโคนจริงๆครับรังนี้ สวัสดีครับออกบ้านมา หาผึ้งเหมือนเดิมครับ จนบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วครับมาเจอรังแรกแล้วครับ หายากมากครับเขตนี้ แถมรังเล็กๆครับ เอาครับผมเดี๋ยวซูมเข้าไปดูครับ หัวน้ำสิบโลไม่น่าจะมีกับเขาครับ ปีนี้ เอาครับผมเดี๋ยวลุ้นดูกันครับจะเป็นยังไงมันมันมัน ขอให้ขาวๆเด้อ เอาครับผมขึ้นถึงผึ้งแล้วครับ เอาควรใส่ลองดูกันครับ ว้าวจัว โอ้โคตรสวยสวยสวยจัดเลยครับ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ แบบใด นะหลบส่งหลบซ้ำเลย
นี่น้ำมือละ
รู้คือกัน
ฮะ
รู้คือกัน อู้หัวน้ำน่าจะปิดตานะครับ
นะ กันไก่อยู่แบบนี้บ่นะ
บ่
ดีดีดี
<laughs>
ดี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  เราเห็นบ่ล่ะ เราเห็นบ่ล่ะ
บ่
ฮะ
ลงเบิดก็ได้วะปาดออกปาดลงรถนะ ได้บ่ได้ขึ้นมาออกว่า ไก่เป็นร้อยกิโลป่ะเนี่ย เอาครับผมสรุปผลกันที่ด้านล่างครับมานมานมาน เอาครับผมออกมาเรียบร้อยครับ เดินทางมาร้อยกว่าโลครับ มาเจอแค่ผึ้งรังเล็กรังเดียวครับวันนี้ แต่เดี๋ยวลองหาไปอีกครับ เผื่อเจอถ้าไม่เจอก็ เอาครับผมน้องหนุ่มขึ้นไปถึงรังแล้วครับ โอ้เต็มหัวเลย
โอ้เว็บไหนหั่งนะ ดู
โอ้หัวน้ำลามโคนสุดโคนเลยครับ ตัดค้างไว้นั่นแหละครับ
ผมต้อง capture
โอ้โหสุดยอดครับสวยงามครับ ลามโคนจริงๆครับรังนี้อยู่มานาน เอาครับผมตัดหัวน้ำกันครับ
โคตรเหนียว ดูไม่มีนะ
ครับผมก้อนใหญ่ก้อนแรกครับตัดเสร็จเรียบร้อยครับ ไม่เอาหมดครับ ว่าเข้ามาก็ว่าหัวน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เอาครับผมปล่อยขยายพันธุ์ต่อไปครับ ปีหน้าจะได้มีเยอะๆครับ เอาครับผมสรุปผลกันอีกที่ด้านนอกครับมานมานมา เอาครับผมออกมาเรียบร้อยครับโอ้โคตรร้อนครับวันนี้ คงต้องหยุดแค่รังนี้แล้วครับไว้วันหน้ามาหาอีก เอาครับผมมานมานมานก้อนหัวน้ำใหญ่ๆเลยครับ อาจจะมีสักหกโลเจ็ดโลครับ เอาครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ